สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ใครกำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เขาเป็นใคร เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ แล้วเขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใคร เลือก เลือกแล้ว คุณกับเขาไปคนละทางแล้ว เลือกคนละทาง นะตอนนี้เขา แต่เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ คุณไปคนละทาง เลือกคนละทาง อยู่ไกลอยู่ห่าง หรือเขาเป็นคนที่ดูหล่อดูสวย ดูมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบให้เลือกมากมาย แต่เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ ยังอยู่ในเขาวงกตรักที่ซับซ้อน ปัญหาซับซ้อนอยู่ในตอนนี้ ต้องใช้เวลา รอเวลาเมื่อถึงเวลาจะเป็นคู่ที่ดีได้ ถึงมีอุปสรรคก็มีทางออกได้ในความรัก ความระหว่างคุณกับเขาอะกระซิบสวาท ดูเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมาก อยากฟังเสียงคุณ อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไร เขาเจออะไร เขาเป็นอย่างไรอะ ที่ไกลที่ห่างที่เลือกไปคนละทาง ที่เกิดขึ้นกับเขาที่เขาระหว่างคุณกับเขายังอยู่ในเขาวงกต ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน หรือเป็นรักซ้อน ต้องใช้เวลาก่อน หรือเขาคิดถึงคำพูดของคุณที่ผ่านมา ล่วงมาเอง แรกพบสมหน้า แม่หมอขออภัย แม่หมอคันคอไออะ แรกพบสบหน้า เขาอยากพบอยากเจอคุณมาก เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ อะ อยากพบอยากเจอ จะมาหา อยากพูดอยากคุย แต่ก็ยังอยู่ในเขาวงกต แต่รอเวลาก่อน เนี่ย เขาอยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้ เพราะว่าเขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณอะ เพราะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นเขาวงกต ความซับซ้อน ยังเหมือนอยู่ในเนี่ย เป็นเขาวงกต ยังหาทางออกไม่ได้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แต่มีทางออกเมื่อถึงเวลาใช้เวลา แล้วก็เป็นคู่กัน พ่อแม่ลูก ใช้เวลาก่อน ไปคนละทาง เลือกคนละทาง หรืออยู่ในเขาวงกต เขาอยากได้ยินเสียงคุณพูดกับคุณบอกให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจเขาจะมาพบเจอ รอที่จะได้พบหน้าคุณ อยู่ลำพัง คิดอยู่ลำพังน่ะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน คิดว่าจะทำอย่างไร กระวนกระวายใจน่ะ นะ อยู่ อยู่ไม่เป็นสุข อยู่ลำพัง คิดน่ะ มองคุณทางโทรศัพท์ด้วย จะพูดอยากคุย แต่ก็ยังอยู่ในเขาวงกต พูดคุยไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ บอกยังไม่ได้ แล้วก็คิด น่ะ กระวนกระวายใจ แล้วอย่างไร เขาจะทำอย่างไรอีก ขัดแย้ง ถ้าตอนนี้เขากลัวความขัดแย้ง ความทะเลาะเบาะแว้ง เพราะคุณเลือกคนละทางแล้ว ว่าคุณจะไม่เข้าใจเขา ว่าถ้าพูด กระวนกระวายใจ แล้วเขาวิตกกังวลไปเอง ความขัดแย้งว่าคุณจะกับเขาจะทะเลาะเบาะแว้ง คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ทำให้เขากระวนกระวายใจมาก หันหลังให้กัน แล้วคู่กับไพ่เขาวงกต ต้องใช้เวลา รอเวลา ใกล้หมดเวลา ความรัก ความระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ดูเศร้าๆ ดูเหงา ไม่บังเอิญ คุณกับเขาที่ได้มาพบมาเจอ มีอะไรที่คล้ายๆกันนะ เป็นคู่กัน ปลอบใจ เขากำลังคิดหาทางออก กำลังเสียใจ เศร้าใจ ว่าจะทำอย่างไรหาที่พึ่งที่ปรึกษา แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ใบสรุปฟันฝ่าอุปสรรค เขาจะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคที่ขวากหนาม เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขารักคุณที่เป็นคุณ เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เพราะคุณกับเขาไป ไปจากกันอะ เลือกคนละทางแล้วดูสถานการณ์ดูนิ่งอะ ไปคนละทางแล้วนิ่ง ยังหยุด หยุด ยัง ยังทำอะไรไม่ได้อะ เพราะ เพราะทำให้เขากระวนกระวายใจ เพราะใบแรกมาหยุดนิ่ง ติดไฟแดง ไปไม่ได้ แต่ใช้กำ- กำลังใช้ความคิดอยู่ในตอนนี้ แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่ ที่ขวางกั้นที่อยู่ในเขาวงกต มีคุณเป็นกำลังใจต่อสู้ฝ่าฟัน เขากำลังใช้ความคิดอยู่ และกำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ หาทางออก ต้องการคนเข้าใจปลอบใจเขา เขาอยู่ในความเศร้าความเสียใจ ต้องการคนเข้าใจ ให้คุณเข้าใจเขา รอ รอที่จะพบเจอพูดคุย ปลอบใจอะ ต้องการคนปลอบใจ เข้าใจ กระวนกระวายใจ เพราะยังอยู่ ยังหันหลัง แล้วก็ขัดแย้ง แต่เขา เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ ใบต่อมาก็เมารัก รัก เก็บซ่อนไว้ รอ ใบต่อมาก็รออะ ยังรอ รอสาย รอที่จะพูด รอที่จะพูดคุยมาหา เก็บซ่อนคุณไว้ เมารัก รักคุณ เขากระวนกระวายใจน่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ เพราะใบสรุปก็ไม่ยอมแพ้ ว่าเขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา กระวนกระวายใจ แล้วเรามาดูว่าความรักคุณเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไร เขากระวนกระวายใจ คนที่คุณกับเขาเลือกคนละทางไปจากกันแล้ว อยู่ในเขาวงกต แล้วรอที่จะได้พบเจอคุณ จะพูดจะคุยอยากบอกให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจเขาเนี่ย เขาอยากฟังเสียงคุณกระซิบสวาทบอกรักเสียงคุณที่ผ่านมาคุณเคยพูดเคยคุยกับเขา ความรักคุณเป็นอย่างไร นิ่งคุณก็นิ่งพระกิษณะ แล้วคุณก็มีคนที่อยู่ในใจคุณ รอ นิ่ง รักที่ไม่พูดไม่บอก เพราะบ่มเป็นต้นกล้า แต่คุณก็เป็นคนที่รักสงบ แต่คุณน่ะ คุณดูน่ารัก ดูเป็นเหมือนสมถะเรียบง่ายอ่ะ การใช้ชีวิตตัวคุณเอง คุณเป็นอย่างไร ขัดแย้ง เมขลารามสูร แย่งชิงแข่งขัน เอาชนะอุปสรรคปัญหา ถ้ามองดูความรักคุณแล้วคุณนิ่ง แล้วคุณต้องการปรารถนาคนรู้ใจ คนเข้าใจ คุณรักใครแล้วคุณทุ่มเทให้กับคนรักมาก ยากที่จะรักใครได้อีก เอาถ้าคุณต้องการคนซื่อสัตย์จริงใจอะ เข้าใจคุณ พระศิวะ เหมือนคุณคิดว่ายังไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด อย่างที่ปรารถนาที่คุณหวังไว้ แต่คุณจะสมหวังได้ดังที่คิดที่หวัง ด้วยความอดทนของคุณ เป็นคู่เนี่ย คุณจะเจอคู่ คู่ความรัก พระรามกับนางสีดา เป็นคนที่อยู่ในใจคุณ เพราะคุณรักเขา เขารักคุณจะสมหวัง แล้วอดทนรอคอย ด้วยความเนี่ย เหมือนคุณว่าคุณผิดหวังเสียใจกับคนรัก ความรัก ความรักคุณต้องใช้เวลาก่อน รอคอย ในที่สุดคุณก็เจอคู่แท้ คู่ที่ ที่ดีอะ คู่ที่ดีสำหรับคุณ คู่แท้ แต่ความรักนี้ต้องผ่านอุปสรรค ต้องใช้เวลา ต้องรอคอย ต้องคิดให้รอบคอบ แล้วคุณลังเลอะ หรือไม่ คุณตอนนี้ลังเลไม่แน่ใจว่าคุณจะสมหวังไหม ความรักจะเป็นอย่างไร ดูคุณวิตกกังวล คุณก็วิตกกังวล กระวนกระวายใจเกี่ยวกับความรักเหมือนกันอะ พลังงานความรักคุณ แสงสว่าง ดวงอาทิตย์น่ะ คุณจะพบแสงสว่าง ความสุข ความสำเร็จ สมหวัง สมปรารถนา เริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ ท้าววิรุฬหก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความรู้ความสามารถคุณแก้ไขอุปสรรคปัญหาสะสางแก้ไข รอคอย ความสำเร็จสมหวังด้วยความสุขุมรอบคอบเยือกเย็น คุณ คุณรอได้ รอคอย หรือไพ่บอกว่าให้คุณรอ พระขันธกุมาร ใบสรุป ความสำเร็จรออยู่ หรือเป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟัน เอาชนะปัญหา เอาชนะใจคนรัก ความรัก ด้วยความอดทน แล้วคุณจะเจอคนรักที่ดีอ่ะ มีฐานะทัศนคติ ความคิดความอ่านที่ดี เป็นคนที่ดูแลช่วยเหลือ เหมือนดูแลคุณอ่ะ ผลักดันให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง เพราะคู่ แต่ต้องใช้เวลา รอบคอบ ถึง ถึงแม้ แม้มี เหมือนคุณมีพลังอำนาจ มีความรู้ความสามารถ แต่คุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ได้ดังที่คิด ที่หวัง แต่คุณจะสมหวัง คู่ที่ดีจะสมหวัง นะ เพราะคุณต้องรอคอย แล้วพบแสงสว่างความรักของคุณ ได้สำรับความสุข สุขสบาย อุดมสมบูรณ์ สะดวกสบาย พระนางเบญจกัลยาณี บุญกุศลช่วย คุณพบความสุขความสมหวัง เป็นความรักที่ดีเกิดขึ้นกับคุณได้ แล้วในหัวข้อมีคนที่เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ จะเป็นคนที่คุณเนี่ย คุณก็คิดถึงเขาอยู่ในใจเขา คุณอยู่ในใจเขา ถึงแม้คุณ เพราะเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แยกคนละทางแล้ว ไปคนละทาง เลือกคนละทาง หรือคนไกลคนห่าง ความรักที่ยังอยู่ในเขาวงกตยังขัดแย้ง ยังต้องใช้เวลา แล้วใบนี้ก็ยังใช้เวลาในความรักของคุณ แต่จะเป็นคู่ของคุณ หรือคนที่คุณกำลังคบอยู่น่ะ อยู่ในใจคุณ แล้วไป ไปคนละทาง แต่คุณรอคอย แล้วเมื่อถึงเวลาใช้เวลา คุณจะสมหวังนะ แล้วคุณจะสมหวังในอนาคตตอน ณ ตอนเนี้ย ต้องอดทน รอคอยใช้ความมานะพยายามหรือตามจีบตามเอาใจใส่อดทน แล้วเขาก็พยายามเอาใจใส่คุณตามจีบคุณน่ะ ในที่สุดก็สมหวัง ฟันฝ่าอุปสรรคได้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดของคุณหรือเขา หมายเลข สิบสอง หมายเลขสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหก หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขสิบสาม หมายเลขยี่สิบสอง หรือไม่ก็เกิดปีกุล หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภ หรือเกิดเดือนพฤษภาคม หรือไม่ เป็นคู่ เขาเป็นคู่คุณ ความรักที่ดีสมหวัง คนที่คุณรอคอย ตอนนี้ไพ่บอกว่าคุณต้องอดทน หรือคุณต้องใช้ความมานะพยายาม เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วนะ รอคอยได้ สมหวังในอนาคต และเป็นคู่ที่ดี เพราะไพ่ย้ำซ้ำ นะ แสงสว่าง หรือไม่ เพราะใบนี้พูดถึงเขาจะยอม ยอมรับสนับสนุนในคุณเป็นอะ ตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณก็ต้องการคนที่ยอมรับสนับสนุนที่คุณเป็นที่คุณทำแล้วอดทนโอนอ่อนผ่อนตาม ก็จะเป็นคู่ที่ดีอยู่ด้วยกันมั่นคงตลอดไป ถึงแม้ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะพบคู่ที่ดีเนี่ย เพราะตัวคุณพลังงานของคุณ คนที่อยู่ในใจคุณ แต่ความรักนี้ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย หรือเป็นคนที่คุณรอคอยความรัก ถึงแม้คุณจะผิดหวังเสียใจ ในที่สุดคุณก็จะสมหวังพบคู่ที่ดี อยู่ที่ตัวคุณเองจะเลือกคิดน่ะ ตัดสินใจ เรามาดูว่า ระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกเขา เรามาดูความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร คนที่เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เรามาดูความความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคต เพราะเป็นพลังงานคนที่คุณรอ หรือความรักที่ดีที่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังคนที่ไกลที่ห่างที่เลือกคนละทาง เป็นอย่างไร เจ็ดใบ แตกร้าว ใบแรกมา ความเจ็บความผิดหวังเสียใจกระวนกระวายใจ เกี่ยวกับคุณ คุณก็กระวนกระวายใจกับเขาเหมือนกันอะในความรัก ความแตกร้าว ความไกล ความห่าง อยู่ไกลอยู่ห่าง เศร้า ทั้งคุณและเขา เศร้า เสียใจ เจ็บ ที่ไกลที่ห่างที่เลือกคนละทาง จะเป็นอย่างไร ความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะความยุติธรรมในความรักนี้จะเกิดขึ้น ความเข้าใจด้วยการประนีประนอม ใช้เหตุและผลในการคิดในการแก้ไขปัญหาด้วยความยุติธรรม ความเข้าใจกัน เมื่อความรักน่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณรักเขา เขารักคุณ จะสมหวัง คิดอย่างไร ภาคภูมิใจ ดูเขามีคุณเป็นกำลังใจของเขานะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาอยู่ในความเศร้า เขากระวนกระวายใจ แต่เขาก็มีคุณเป็นกำลังใจ มีความสุข คิดถึงคุณ เขาอยากให้คุณมีความสุข ภาคภูมิใจ ในตัวเขา ความรักที่ดีมาให้คุณ เก็บออม ค่อยๆแก้ไข ในเรื่องความรักนี้ อืม อึดอัด อีกใบ นะ ตอนนี้ เจริญเติบโต พัฒนาความรักเนี่ย เจริญเติบโต ก้าวหน้า ผลิดอกออกผล ความสำเร็จสมหวัง แต่ระหว่างคุณกับเขาต้อง ต้องมีเรื่อง มีเหตุการณ์ที่ต้องแก้ไข ในอนาคต ระหว่างคุณกับเขา เขากระวนกระวายใจ เขาจะกลับมาแก้ไขหรือพูดคุยอะ เข้าใจกันที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ที่ไม่เข้าใจกันที่แตกร้าววุ่นวายมากมายน่ะ ทำให้เขากระวนกระวายใจ ใต้สำรับว่าอย่างไร ขอพร ได้รับความ ได้รับพร ขอพร หรือคุณกำลังขอพร ให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง คุณจะได้รับพร ได้รับความสมหวัง เขาก็ขอพร ฮะ ต่อสู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สบาย ยังไหว แข็งแกร่ง ทั้งหัวใจร่างกาย อดทน ความ ความสำเร็จสมหวัง เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เพราะตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ถึงแม้มีพลังอำนาจ มีความรู้ความสามารถ เพราะยังไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด ทั้งคุณและเขา เขาก็ไม่สามารถบังคับได้ ลูกเขาเศร้า แล้วก็แตกร้าว แต่ด้วยความเหตุผลน่ะ ใช้เหตุและผล ใช้เวลา ได้รับความยุติธรรม รักนี้ต้องใช้ความคิด ด้วยรอบคอบ มองสถานการณ์รอบข้าง ด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม ค่อยคิด ค่อยแก้ไขนะ ในอนาคตก็จะผ่าฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เพื่อความเจริญเติบโตก้าวหน้า สถานการณ์ความรักของคุณ ถ้าคุณคนที่อยู่ในใจคุณอะเพราะคุณคนที่อยู่ในใจคุณ ถ้าเขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณที่ไกลที่ห่างกันอะคุณจะสมหวังในอนาคตความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไร เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เขาเขาอะกระวนกระวายใจวุ่นวายใจไม่รู้จะทำอย่างไร แต่เขาก็อดทน แล้วเขาจะคิดอย่างไรอีกอีกห้าใบ เขาบอกว่าเขาเกลียดเกลียดที่เขาทำร้ายคุณ คุณไม่สมควรได้รับสิ่งนี้ โปรดยกโทษ เขาขอโทษ เขาว่าเป็นความผิดของเขาไม่ใช่ความผิดของคุณ เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณเนี่ย แล้วเขาก็ว่าเขาผิด เขาเขาว่าเขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บคุณเศร้า เขาก็เศร้าน่ะ ดูวุ่นวาย เขาก็วุ่นวายใจอะ ใบแรกมาเขาก็วิตกกังวล ตอนนี้ฉันกำลังเรียนรู้วิธีรักษาตัวเองแล้ว เขาและเขาก็ขอบคุณคุณ ที่ให้เขาเข้าใจในชีวิตและตัวเขาหัวใจเขา เขากำลังเรียนรู้แก้ไข อุปสรรคปัญหาแล้วเพื่อคุณอ่ะ เขาทำเพื่อคุณ ตอนนี้เขาบอกว่า ฉันชอบคุณ คุณคือแพ็กเกจทั้งหมด เขาชอบคุณ เขาบอกคุณ เขาบอกว่าเขาซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของ เขาจากคุณ ฉันซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของฉันจากคุณ เพราะฉันกลัวความมุ่งมั่นและ ฉันไม่อยากสูญเสียอิสรภาพ เขาซ่อนความรู้สึกที่แท้จริง แล้วทำให้เป็นอุปสรรคปัญหา แล้วเขาก็กระวนกระวายใจน่ะ ทำให้เขากระวนกระวายใจ นะ แต่แล้วเขาว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณรักคุณ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ตัวเขาเองน่ะวุ่นวาย อีกใบ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอชีวิต ชีวิตที่ดีอะ รอที่จะมีคุณอยู่เคียงข้าง แต่ดูภายนอกอะไม่เป็นดังที่คิดที่เป็น แต่สำหรับว่าอย่างไร เขาสับสน ฉันฝันถึงคุณตลอดเวลา แล้วเขา เขา ฉันอะ คือเขาเกลียด ที่ต้องตื่น เพราะในความฝันสวยงามมาก คุณอยู่ในความฝันเขา กระวนกระวายใจ เพราะทำอะไรไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้น่ะ เพราะพลังงานตัวเขาก็ไม่ยอมแพ้ แล้วเรามาดูว่า มาดูข้อความเขา คิดอย่างไร อยากบอกอะไรคุณ อีกห้าใบ เขาหวังว่าคุณ คุณจะเป็นของเขา เขาหวัง จะสมหวังในความรักนี้ ทำไมเราต้องห่างกัน เนี่ย ทำไมต้องห่าง ต้องไกล ต้องไปจากน่ะ เหมือนพลังงานใบแรกอะ ที่ ที่ไกล ที่ห่าง ที่แยกจาก เลือกคนละทางไปคนละทาง มีอุปสรรคขวากหนามอะ เขาว่าทำไม แต่เขาหวังว่าคุณจะเป็นของเขา คุณจะรักเขา ความรักนี้จะสมหวัง เขาว่าฉันต้องจัดการเรื่องต่างๆก่อน ถึงจะมาหาคุณได้ ความรักนี้จึงจะสำเร็จ เหมือนเขามีเรื่องราวที่ต้องจัดการน่ะ เขา เขา ก็แล้วก็ทำให้เขากระวนกระวายใจ คุณจะช่วยฉันไหม น่ะ เขาขอให้คุณช่วยเขาด้วย ที่มีอุปสรรคมากมายน่ะ หาทางออกไปด้วยกัน ช่วยเขา รักเขาอ่ะ เป็นกำลังใจให้เขา ความรักของเราจะไม่มีวันสิ้นสุด อยู่ตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลง ผู้เป็นที่รักของฉัน เขาว่าคุณเป็นที่รักของเขา ใต้สำรับบอก แล้วเรามาดูว่าความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร หัวใจคุณ ช่วยบอกที มีคนที่เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ หัวใจคุณบอกว่า วิญญาณของคุณกำลังเตรียมที่จะเชื่อมต่อความไว้วางใจอีกครั้งในกระบวนการนี้ การไว้วางใจความรักความเข้าใจ มันจะสมหวังปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าไม่เข้าใจกันไกลห่างอยู่ในใจ กำลังเตรียมที่จะเชื่อมต่อในความรัก แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที ความกตัญญู คุณต้องรู้สึกขอบคุณในความรัก กตัญญูในความความรักความรู้สึกหัวใจคุณอะ กามเทพบอกให้คุณกตัญญูต่อหัวใจคุณรักที่มีอยู่แล้วในชีวิตของคุณ เพื่อดึงดูดให้ให้ดีมากยิ่งขึ้น น่ะก็พลังงานก็คล้ายๆกันอะให้ให้คุณเข้าใจในหัวใจคุณกตัญญูต่อความรู้สึกความรักของคุณ ให้คุณเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเชื่อมต่อในความไว้วางใจอีกครั้ง นางฟ้าบอกว่าอย่างไร นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไรหรือควรทำอย่างไรจะเป็นอย่างไร นางฟ้าบอกว่า ความขอความช่วยเหลือ ที่พึ่งที่ปรึกษาหรือจะมีคนมาช่วยเหลือคุณได้นะมีทางออกได้ ถ้ามีอุปสรรคปัญหาโอกาสเพิ่มอีกสองใบ ใต้สำรับบอกว่าโอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆเข้ามา ก้าวไปข้างหน้า มุ่งมั่นอยู่ข้างหน้าความสำเร็จสมหวังรออยู่ เรื่องราวดีๆรออยู่ ถ้าคุณเชื่อ เชื่อในความรัก เชื่อในหัวใจคุณ คุณจะสมหวัง นะเป็นไปได้ เพราะความรักให้คุณเตรียม นะเตรียมพร้อม แล้วกามเทพก็บอกให้คุณกตัญญูต่อความรู้สึกของคุณความรักที่มีอยู่แล้ว คุณจะสมหวัง